สวัสดีครับ วันนี้ AE Inspector เรามาตรวจคอนโดกันนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ ผมเรียกว่าเป็นสิ่งใหม่และการที่แสนสิรินะครับ มอบให้กับลูกค้า ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Kawa Haus นะครับ อยู่ใน เวิร์กโครงการของแสนสิรินะครับ ก็คือใน T77 หรือตรงอ่อนนุชนั่นเองนะครับ ก็ Kawa Haus ก็จะเป็นโครงการที่3แล้วของแสนสิริหลังจากโมริเฮาส์แล้วก็ฮาสุเฮาส์นะครับ วันนี้หลังจากที่เรา อยู่ในส่วนของการตรวจนะครับ เราก็พบว่าในส่วนที่เป็นตู้ข้างเตียงนะครับอันนี้เตียงนอน ก็จะมีของที่ให้มาค่อนข้างที่จะพิเศษ อันนี้จะเป็นเรื่องของที่ชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่เป็นปุ่มกด เราก็เลยอยากจะเอามาฝากทุกคนได้รับชมกันนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กชาร์จ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ USB นะครับ 2 จุดเลย ไว้ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นเรื่องของโคมไฟ พอเรากดออกมาปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งออกมาเป็นโคมไฟ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในความพิเศษของเขานะครับ ก็ยังจะหมุนตัวโคมไฟเนี่ย ให้ขยับได้ด้วยซ้ายขวา สำหรับเวลาเราอ่านหนังสืออยู่บนเตียงนะครับ ไฟก็จะสามารถส่องสว่างได้ด้วย เดี๋ยวเราจะ test ในส่วนที่เป็น ตัว wireless charge นะครับ หรือที่ชาร์จไร้สายให้ดูนะครับ นี่ผมก็จะโทรศัพท์ผมนะครับ อันนี้เป็น iPhone นะครับ แปะก็จะชาร์จได้ ผมก็จะลองวางลงไปดู ชาร์จได้นะครับ ปกติเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับ แล้วเราก็อยากเอามาฝากทุกท่านนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เรามีทั้ง Facebook AE Inspector ตรวจบ้านคอนโดนะครับ YouTube Channel รายการตรวจบ้านเราเจอนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ Innovation เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาจากโครงการนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ